พูดก่อนเลย
สวัสดีครับ ผมนายสิทธินนท์เกชวี169
สวัสดีครับผมนายวุฒิภัทร สงขัยเลขที่16ครับ วันนี้จะมานำเสนอใบงานที่ 9 ออกแบบ Ladder Diagram และ HMI ของ Conveyor ครับกำหนด Input x 0เท่ากับ ls 1 x 1เท่ากับ ls 2 x 5เท่ากับ pb 1 x 6เท่ากับ pb 2ครับกำหนด Output y 0เท่ากับ ry 1 y 1เท่ากับ ry 2 y 2เท่ากับ pl 1 y 3เท่ากับ pl 2และ y 4เท่ากับ pl 3ครับขั้นตอนการทำงานเมื่อกด pb 1วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายและหลังจากนั้นหลอด PL2 จะติดครับ จะหยุดการทำงานเป็นเวลา 3 วินาที เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลาวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวาสุดเป็นจำนวน 4 รอบครับ เมื่อครบ 4 รอบ หลอดไฟ PL3 จะทำงานครับ กด PB2 เพื่อหยุดการทำงานของ conveyor ครับ ขอบคุณครับ